ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเนาะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม F วัน Manager ยี่สิบสอง วันนี้เราจะมาดูตัวเกมในส่วนของการพัฒนารถนะ มาดูกันว่าตัวเกมจะมีอะไรให้เราได้เล่นกันบ้าง มารับชมไปพร้อมๆกันเลย เริ่มเกมเปิดฤดูกาลมาตัวเกมก็จะมีรถให้เราทั้งหมด สอง คันเนาะให้เราได้พัฒนาเพื่อใช้ในการแข่งขันตลอดทั้งซีซั่น รายละเอียดในการพัฒนารถนะ เราสามารถเลือกพัฒนาได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็เยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าเราอยากจะพัฒนาในเรื่องของ Aerodynamic จะอัปเกรดตัว Front Wing แล้ว Wing Side Pod นะ ก็สามารถทำได้ หรือถ้าเราจะเพิ่มกำลังรถเนี่ย เราก็สามารถไปพัฒนาในด้านของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะ จะ Engine Gearbox หรือ อี อาร์ เอส นะ เราก็เลือกพัฒนาได้ตามใจชอบของเราเลย ตัว Engine Supply นะ ตัวเกมก็เปิดให้เราเห็นว่ามีค่ายผู้ผลิตรถที่ผลิตตัว Engine Supply ในวงการแข่งขัน เอฟ วัน จริงๆเนี่ยมาให้เราได้เลือกที่จะใช้ในการพัฒนาของเราได้เลยนะ ก็จะมีทั้ง Ferrari Renault Red Bull Mercedes นะมีครบหมดเลยแต่ละค่ายก็จะมีค่าความสามารถแตกต่างกันไป แต่ว่าเอ๊ะ Ferrari นี่มันแบบค่า durability มันดูเยอะๆ แปลกๆนะเนี่ยเทียบกับผลการแข่งขันรอบหลังๆที่ผ่านมานะ
No, engine, engine, no, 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 no.
เฮ้ย ไม่ใช่ละ หยอกๆนะทุกคน กลับมาในเกมของเราต่อนะ ไม่ใช่แค่การอัปเกรดชิ้นส่วนรถยนต์เพียงอย่างเดียวนะ ตัวเกมก็จะให้เราได้เปรียบเทียบรถของเราเนี่ยกับทีมคู่แข่งต่างๆนะ เพื่อดู car performance ของเราเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างเพื่อเทียบกับคู่แข่งเนาะ เพื่อจะได้เอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาอัปเกรดรถเรานะในซีซั่นถัดไป ซึ่งในการที่เราเลือกพัฒนาแต่ละอย่างเข้าไปในรถนะ มันก็จะทำให้ car performance ที่ออกมาเนี่ยมีค่า status ที่มันเพิ่มขึ้นลดลงแตกต่างกันไป เราก็ต้องตัดสินใจที่จะเลือกพัฒนาให้ดี นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องการจัดสรรทรัพยากรบุคคลที่ใช้ในการพัฒนานะ ถ้าเราใช้ staff เยอะ ระยะเวลาในการพัฒนาของรถเราเนี่ยก็จะน้อยลงสั้นลงนะ พัฒนาเสร็จได้เร็วขึ้น แต่ก็แลกมากับงบประมาณที่อาจจะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คงแล้วแต่เพื่อนๆนะจะจัดสรรงบประมาณกันเองเลยว่าอยากจะใช้จ่ายอะไรยังไงนะ พัฒนาเรียบร้อยเราก็ต้องเอารถไปทดสอบสมรรถภาพกันนะ ซึ่งเกมมันก็ limit นะไม่ให้เราได้ทดสอบตามใจชอบนะ มันก็จะมีจำกัดจำนวนชั่วโมงในการทดสอบมาเหมือนลักษณะของ เอฟ วัน จริงๆเลยนะ ในระหว่างปฏิทินการแข่งขันเนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะโยกงบประมาณนะเพื่อใช้ในการพัฒนารถสำหรับแข่งซีซั่นถัดไปเนี่ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องจัดสรรงบประมาณให้ดีนะ ไม่ใช่พัฒนากันไปจนกระเป๋าฉีก อันนี้บอร์ดไม่พอใจเนี่ยเราก็ถูกเด้งเอาได้เหมือนกัน <laughs> ก็จบลงแล้วนะสำหรับ part Car Development นะของเกม F วัน Manager ยี่สิบสอง ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยเนาะ แล้วก็พบกันในคลิปถัดๆไป วันนี้ลาก่อนละ บ๊ายบาย